มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
ร้อนร้อนสู้แดดมากเวอร์นะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นลูกค้าใครเข้ามาแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแอดมินด้วยการกดแชร์แล้วก็ ดัน GC กันเข้ามาเลยจ้า
ใช่แหละจ้า
อ่ะเดี๋ยวเช็คภาพเช็คเสียงกันก่อนนะ
เดี๋ยวเช็คเอง
สักครู่เดียวลูกค้านะคะพ่อค้าแม่ขายคนไหนยัง เขาเรียกว่าตั้งร้านเสร็จแล้วแหละบ่าย 3:30แล้วตั้งร้านเสร็จแล้วนะคะ รอเวลาขายว่างๆก็แวะมาดูไลฟ์สดกันก่อนนะคะ หางานใหม่ๆ ราคาไม่แพงงานสวยๆนะคะ เดี๋ยวเอาไปขายกันไปทำราคากัน
ใช่แล้ว
นะคะวันนี้ต้องบอกว่าเอาน้องบอนไซมาเปิดนะ ขวัญใจใครหลาย ๆ คนเลยสำหรับน้องบอนไซ
ค่ะ
นะคะ งานนำเข้าจากจีนแต่บอกเลยว่าเกรดพรีเมียม ถูกใจหลาย ๆ คนนะคะ วันนี้ก็มาเปิดเป็นสไตล์งานกางเกงคอตตอนหญิงกันบ้าง
ใช่แล้ว โอ้โห
ซึ่งรีวิวก็คือมีส่วนลดให้อีกเนาะน้องวีเนาะ
ใช่จ้า
นะคะ คุณแม่จ๋าใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดแชร์นะคะ ระหว่างนี้ก็คือเดี๋ยวรอหลังบ้าน แชร์ไลฟ์ให้สักครู่โอ้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลย
แชร์แชร์ให้อ่า
ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ เมื่อเช้านี้ FJ 600 กระแสตอบรับดีมากน้องวี
ดีมากเลย
เป็นงานโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ 1,900 นะคะ
1,900 โอ้โห
แชทแตกนี่มีเจ้าใหญ่มาตัดไปแล้ว
ค่ะ
20 ลูก
โอ้ยขนลุกเลย
ขนลุกเลยนะ บอกแล้วว่างาน1,900เนี่ยเขาจึ้งเขาสวยเขาดีนะคะ
ค่ะ
FJ 600 ใครยังไม่ได้ดูรีวิวลูกค้า ถ่ายหน้าฟีด หน้า Facebook หน้าเพจเนี่ยนะคะ ย้อนดูรีวิวได้เลย FJ 600 งานรวมเสื้อผ้าผู้หญิง
ใช่
ราคาโปรโมชั่น 1,900 นะคะแล้วก็มีของอยู่แค่
คุ้มอ่ะนะคะ
60 ลูกตัดไปแล้ว 20 ลูก
ใช่ 20
ไม่รวมลูกค้า เจ้าอื่นๆอีกหลาย
จานอื่นใช่ถูกต้อง
ๆ เจ้านะคะทยอยมาออเดอร์ส่งลาลามูฟนะคะ
ค่ะ
มารับหน้าร้านกันอีกหลายบ้านเลยนะคะ รอบบ่ายนี้เปิดรีวิวเป็นงานบอนไซนะคะรหัส
ค่ะ A07 ค่ะ
A007
กางเกงคอตตอน
A07 นะคะกางเกงคอตตอนผู้หญิงงาน
ใช่
90 กิโลค่ะนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ
นะคะ สวัสดีลูกค้าอีกหนึ่งรอบ เหมือนเดิมสำหรับกระสอบรีวิวที่ลูกค้าจะได้ชมอยู่นี้
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าถูกใจใครนะคะ แล้ว F รีวิวมาหน้าไลฟ์นะ
ใช
น้องมี่ส่วนลดกระสอบรีวิวให้เหมือนเดิม 300 บาท
300 บา ท
เอาไปเป็นส่วนลดค่าจัดส่งได้เลย
ใช่แล้ว
นะคะ เก็บ 300 เอาไว้ไปเป็นแทนค่าส่งได้เลย หรือว่าใครที่มารับหน้าร้านก็คือส่วนลดราคาเดียวกันเลย
ใช่จ้ะ
นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจ้ะน้องวิจ๋าขออนุญาตเริ่มรีวิวเลยนะลูกค้าบอนไซ
เริ่มโชว์เลยค่ะ
BS A07 นะคะ
07
กางเกงคอตตอนหญิง นะคะ ลูกค้ามาทุกทรงปกติแล้วงานคอตตอนหญิงเนี่ยเขาจะมีทางคอตตอนที่เป็นแบบคอตตอนร้อยคอตตอนผ้างานคอตตอนฝ้าย
ใช่แล้ว
งานคอตตอนยีนกางเกงสไตล์แบบคุณบ้านชอบนะใส่ทำงานใส่ไปเที่ยวแนวแฟชั่นอันนี้เป็นกางเกงที่เขาขายกันทั่วไปเลยลูกค้า
ใช
นะคะปกติแล้วลูกค้าขางานเนี่ยจะมีทั้งจากป้ายญี่ปุ่นป้ายเกาหลีแล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งป้ายก็คือน้องบอนไซเป็นงานนำเข้าจากจีนคุณพี่นะคะจะมีแนวแบบขาเดฟนะคะขากระบอกเอวสูงแนวแบบว่างานแฟชั่น
่ ใช่ครับ
หรือจะเป็นแบบเน้นสีเข้มๆแบบนี้สไตล์คนทำงานสาวโรงงานก็ได้คุณพี่
นี่ ถูกต้อง
นะคะตัวนี้เดี๋ยวให้หลังบ้านปักหมุดราคาให้แต่ว่าขออนุญาตแจ้งราคาหน้าไลฟ์เลยแล้วกันคุณแม่นะคะตัวนี้ A07 ราคา90 โลนะคะ 3,800 บาทเท่านั้น
3,800ว้าวลูกค้าราคาดีจึ้งมาก
นะคะ 3,800 ปกติกางเกงจะได้ประมาณกี่ตัวถ้า 3,800 งานกางเกงคอตตอนปกติแล้วลูกค้าจะได้ประมาณแบบ300 บวกลบ
ว้าวเยอะนะ
นะคะ 300 ตัวบวกลบคุณพี่จ๋าพี่สาวใต้บอกว่ารีวิวเสื้อแฟชั่นไหมคะวันนี้เสื้อแฟชั่นต้องถามว่าคุณพี่อยากดูรีวิวตัวไหนรหัสไหนเดี๋ยวแอดมินนะคะจัดคิวรีวิวให้ค่ะพี่แต่วันนี้ตัวเสื้อคอตตอนหรือว่าเสื้อแฟชั่นตัว059อาจจะยังไม่ได้เปิดนะคะคุณพี่จ๋าโอ้แต่จริงๆอ่ะตัว059นะสวยมากจัดโปรโมชั่นเหลือ
วะ จริง
3,900 เท่านั้นเอง่
ใช
นะคะพี่สุนีบอกว่างานสวยขอแชร์นะคะขอบพระคุณมากเลย
ได้เลยค่ะคุณพี
นะคะใครใจดีแบบพี่สุนีก็กดแชร์กันเลยค่ะคุณพี่นะคะงานด้านหน้าลูกค้าสไตล์ผ้าคอตตอนใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่ลำลองได้หมดเลยนะคะผ้าคอตตอนไม่หนาไม่ร้อน
่ ใช
เป็นงาน่แฟชั่นก็ได้ใส่ทำงานพวกสีเข้มทรงแบบว่าคล้ายๆสแล็กค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่เลย
ใส่ทำงานได้เลยคุณพี่
ใช่
นะคะจำนวนก็ประมาณ300บวกลบ คลาสไซส์ S M L XL แล้วก็ส่วนใหญ่ทรงเนี่ยเขาจะเป็นขากระบอกสไตล์กระบอกสไตล์ขาเดฟ
ใช่สไตล์ทำงานเลยนะคะ
นะคะ หรือแบบอย่างเงี้ยเอวยืดเห็นไหมเอวยืดเอวตะข่อเขาจะรวมกันเลยลูกค้านะคะขาแบบว่าแฟชั่นแบบนี้โอ้เหมือนที่น้องรูนโชว์ตัวนี้เป็นไงแต่งซิปข้างไปดิ
ใช
ใส่ซิปข้างไปเลยกระดุมหน้างานสวมเนี่ยคล้ายๆแบบ skinny
ใช
ผ้ายื่ดยืด
ผ้ายืดยืด
ลุกนั่งได้นี่หรือจะเป็นแนวแบบคอตตอนยีนสีเข้มสีแฟชั่นเขาจะรวมกันไปเลยนะลูกค้า
นี่เลยใช่แล้วจ้า
น้องบอนไซเนี่ยถามว่าต่างกับป้ายอื่นยังไงต้องบอกว่าน้องบอนไซเนี่ยข้อดีของเขาเลยนะลูกค้าคือผ้าใหม่ผ้าสะอาดมากๆ มันเป็นแบบว่างานข้างในนะเปิดออกมาแล้วอ่ะลูกค้ามันเหมือนงานจากญี่ปุ่นผสมเกาหลีอ่ะนะคะใครที่ยังไม่เคยเปิดหรือว่าลอง test งานน้อง BS หรือว่าบอนไซแอดมินอยากให้ลองมากๆลูกค้าอยากให้ลอง test มากๆน้องบอนไซนี่คือได้งานแฟชั่นด้วยได้ผ้าใหม่ด้วยได้งานสะอาดด้วยในราคาที่เป็นแบบว่าเป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์
ใช่โอ้โหราคา3,800ลูกค้า อู้
3,800 3,800 บาทเฉลี่ยประมาณ300ตัวลูกค้าบวก่ลบนะคะ300ตัวบวกลบนี่สไตล์แบบว่า
ใช
cargo cotton อย่างนี้หรือว่าเป็นแบบว่าสไตล์สาวออฟฟิศสาวแบบว่าพนักงานคนงานได้หมดนะคะ
นี่ สาวออฟฟิศ ค่ะ
สีเข้มสีอ่อนลูกค้าสีโทนดำเนี่ยจะขายดีนะคนทำงานเนี่ยชอบนะคะชอบมันเรียบร้อยมันสุภาพ
น
สีแฟี่ชั่นก็เป็นงานแบบว่าสีม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแดงอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้อง
ก็เอาไปขายอีกราคาหนึ่งได้แม่ใครที่มองหางานกางเกงนะกางเกงทำงานกางเกงทั่วไปนี่ที่เขาใส่กันนะคะวันนี้เปิดรหัส BSA07 ค่ะนะคะ BSA07 เป็นงานกางเกงคอตตอนเปิดรีวิวครั้งแรกนะลูกค้าวันนี้เปิดรีวิวตัว A07 ครั้งแรกเลยตัวนี้ยังไม่เคยมีรีวิวก็เลยเอามา test ให้ลูกค้าดู
ค่ะ ใช
นะคะอาจจะมีงานแบบว่า
่
4-5 ส่วนปนไปนิดหน่อย
ปนไปหน่อย
นะคะแต่ส่วนใหญ่จะออกเป็นงานขายาวลูกค้านะคะเน้นขายราคาไม่แพงอ่ะอุ้ยเอวสูงสีชมพูสวยมาก
ใช่จ้า
เน้นขายราคาไม่แพงนะคะ
ใช่
60 80 100 ได้หมด
ใช่
งานเป็นงานเกรดหัวกลางหางเหมือนเดิมสินค้าที่โกดังจะยังไม่ผ่านการเปิดคัดแล้วอัดก้อนใหม่นะลูกค้าเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเปิดกระสอบไปแล้วเนี่ยคุณลูกค้าจะได้ทั้งหัวผ้ากลางผ้าแล้วก็ตำหนิเสียอาจจะอยู่ที่ประมาณ 15% 20% ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ กลางผ้า ถูกต้อง ค่ะ
ขายาวอาจจะมีปนติด 4-5 ส่วนอะไรแบบนี้ไปด้วยนะคะคุณพี่นะคะวันนี้ก็เลยเอามาเปิดเทสให้ลูกค้าเห็นเลยว่างานด้านในออกประมาณไหนงานจากจีนทุกรุ่นเลยนะลูกค้าอาจจะไม่ได้เน้นแบบแบรนด์ออกพึบพับ
จ้ะ ใช่ ครับ
นะคะแต่ว่าเน้นที่งานราคาประหยัดสภาพดีแล้วงานโอเคใส่ได้ขายง่าย
ใช่ ถูกต้อง
นะคะ เนี่ยทรงสแลกเห็นไหม
ลูกค้ามือใหม่อะเนาะพี่พลอย
ใช่
เล่นได้นะ
เล่นได้เล่นได้เลยนะคะแบบว่ามีงบจำกัดอยากเริ่มขายผ้านะคะอยากลองตลาดนะคะหารายได้เสริมคุณลูกค้า BS A07
A07 ค่ะ
นะคะ 90 กิโล
นี่ราคาคือโอ้โหคุณพระ
อุ้ยสีเขียวแฟชั่นมาก
นี่แอดพลอยชอบ
สีเขียวไงชอบสีเขียวนะคะพี่สุพัฒน์บอกว่ามีงานฮาวายไหมช่วงอุ้ยสีดอกได้ดอกน่ารักนะคะงานฮาวายตอนนี้ฮาวายไม่มีของเข้าเลยค่ะพี่ต้องไปเปิดลุ้นจากพวกเสื้อคอตตอนอีกทีหนึ่งนะพวกเชิ้ตคอตตอนกระสอบเชิ้ตคอตตอนอะไรเงี้ยต้องไปเปิดคัดจากตัวนั้นแทน
<laughs> เอาวะ ใช่จ้า ว้าว เอา โชว์ผิดฝั่ง
ถูกแล้ว
<laughs> ใช่หรอ
นี่ งานเอวยังยืดเอวสม็อกลูกค้า
อุ๊ย เป็น
cotton ฝ้าย cotton ยีนอะไรเงี้ย่ไงแนวแบบ skinny รัดรูปขาเดฟขากระบอก
สวยอ่ะใช cotton ผ้า cotton ยีน
ทรงไม่แก่เลยนะลูกค้านะคะ งานโอเคเลยนี่ เอว smock ทรงสแลกอะไรเงี้ย คนทำงานอะชอบ ถ้าขายอยู่ตลาดโรงงานนะ อย่างแถวนี้จะเป็นแถวไหนนะวะอย่างนี้
ค่ะใช่ใช่ใช่
นะคะแถวแบบโรงงานอย่างนี้ตลาดคนทำงานอย่างเงี้ยลูกค้าเล่นได้หมดเลยนะคะ
โรงงาน
เล่นได้หมดเลยงานกางเกงทำงานหญิง กางเกงทำงานชายอย่างเงี้ยมีหลายรหัสมาก วันนี้ก็เอาตัว BS มาเปิดให้นะคะ อีกหนึ่งงานสเวตเตอร์คอกลมมีค่ะนะคะสเวตเตอร์คอกลมตอนนี้จะมีเป็น FJ13
13ใช
นะคะ หรือว่างานป้ายมังกี้
่
W1A นะคะ โปรโมชั่นเหลือ 5,900 บาทราคาเท่ากันทั้ง 2ป้ายเลยนะคะอุ้ยสีขาวสวยมาก
ถูกต้อง อู้ ใหม่มากเลย
เนี่ยจริงๆนะลูกค้า ในกล้องอะสีมันอาจจะดู fade นิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นโทนสีดำกล้องโทรศัพท์เขาจะไม่ค่อยดูดสีแต่จริงๆงานจริงผ้าใหม่มาก
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง ใหม่มากค่ะ
นะคะ งานจริงๆผ้าใหม่มากลูกค้า แล้วก็มีทั้งแนวแฟชั่นเนี่ย skinny รัดรูปสาวๆเนี่ยชอบ
สกอ่า ใช
นะคะ
่
สไตล์ cargo แฟชั่นได้
คาเกิ ล
นะคะ เอวแบบว่า เอวสูงเอวต่ำคละกันหมดเลย ขอดูรีวิวทักแชทเลยค่ะพี่นะคะ
ว้า
ทัก inbox ส่งข้อความไปขอดูรีวิวงานสเวตเตอร์ได้เลย
ว นี่ กางเกงรัดหน้าท้อง
นะคะเดี๋ยวให้น้องแอดมินส่งรายการสเวตเตอร์ที่มีตอนนี้ให้เลยนะคะ ไม่เน้นลุ้นแบรนด์แต่เน้นแบบสวยแบบขายง่าย ไม่ต้องแบบว่าไปแข่งขายแข่งทำราคาแพง ตัวเนี้ยขายถูกก็ยังกำไร
ใช
ขายแพ่งก็คือกำไรกำไรลูกค้า
สีสวยมาก
นะคะ สีสวยๆ สีแฟชั่นนี่จะเป็นโทนแฟชั่นแล้วเนาะ
ใช่จ้านี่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 
ขากระบอกกลางนี่โอเอล smock สวยนะ
สวยมาก
ลูกค้าในราคา 3,800 บาทเท่านั้น ถ้าใครจะ F รีวิวเพิ่มนี่น้องเขาปักหมุดมาให้แล้วนะ A07 ถ้า F ลูกรีวิวหน้าไลฟ์ก็ได้ในราคา
ห้าร้อยอู้
3,500 บาทเพราะว่า ลดเพิ่มไปอีก
300 บาท
300
ค่ะ แล้วเพิ่มอีก 300
นะคะ ใช่ นะคะ
คุ้มมาก
กางเกง cotton สไตล์อันนี้คือเป็นกางเกงที่เขาใส่กันทั่วไป เพราะลูกค้าจะถามว่ากางเกงทำงาน กางเกงที่เขาใส่ทั่วไปเนี่ย เล่นรหัสอะไร มันคือกางเกงรหัสอะไรนะคะ
ใช่ใช่ใช่
มันคือกางเกง cotton ผู้หญิงลูกค้า ที่เขาส่งกันตามโรงเกลือตามอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ
โชว์เลย
ประมาณนี้นะคะ เปิดกระสอบไปเลย
ว้าว
ยกกระสอบไปเลย 3,800 บาทได้ประมาณ 300 ตัว
นี
นะคะ คุ้มเกินคุ้ม
่
ลองเฉลี่ยต้นทุนเองดูได้เลยลูกค้านะคะ งาน 90 กิโลนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่นำเข้าจากจีนนะคะแม่ เน้นขายทรงสวยๆ เน้นขายทรงแบบว่าแฟชั่นบ้านเราใส่ได้ทุกวัยนะคะ เอว smock เอวยังยืด หรือบางตัวเป็นแบบทรง
ยืด
skinny ซึ่งปกติแล้วกางเกง
สกินนี่
เอวยังยืด หรือว่าพวก skinny ผู้หญิงเนี่ย
ใช่
FJ 308ราคา 8,000 กว่าบาทนะน้องวี
ถูกต้องราคา8,000กว่าบาทเลยอ่ะ
นะแต่ว่าก็มีออกในตัวบอนไซ
ใช่
A07 เหมือนกัน
เลิศนะ
เลิศนะ
เป็นการแบบว่าได้ทั้งสองรูปแบบ
ไม่ต้องไปเปิดลูกแพง
ใช
ใครอยากได้แบบว่าราคาไม่แพงมากพี่ไม่ได้ขายอัพทำราคาขนาดนั้น
่
ขายคนงานขายพนักงานสาวโรงงานไม่แพงเอาแบบ 40-50 บาทขายได้
ใช่ใช่ใช่
คุณพี่ลองดูบอนไซ A07 ได้เลยนะคะ มีงานแฟชั่นสวยๆ มีงานสไตล์ใส่ทำงานได้นะคะ ประมาณ 300 ตัววันนี้เปิดรีวิวครั้งแรกด้วยนะ เปิดรีวิวครั้งแรกก็แบบ
ครั้งแรก
ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
คอตตอน
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังลูกค้า
งานป้ายบอนไซเนี่ยงานสวย
ใช่นะ แล้วคนถามเยอะด้วยตัวนี้
นะคะ ใช
คน่ถามเยอะนะ
รหัส A07 ขอรีวิวหลังบ้านกันมาเยอะมากวันนี้ก็เลย่เอามาเปิดรีวิวให้ดูด้วยความที่ราคาไม่แพง
ใช่ใช
ราคาไม่แรงนะแม่นะ ถ้าเทียบกับแบบ FJ 48 นี่คือราคาลูกอันนั้นลูกแล้วแบบว่า 5,000 6,000 นะแม่นะ
ใช่ใช่
หรือแบบว่า KWE ตอนนี้ก็คือ 4,000 กว่าบาทแล้ว คุณแม่จ๋าตัวนี้ราคาย่อมเยาที่สุด ใครที่แบบขายหลายงาน ขายหลายอย่าง อยากได้งานราคาไม่แพงมาก แต่ว่าเอางานสวยไว้ก่อน เอางานสภาพดีนะคะ ไม่คัดเสียคัดอะไรอย่างเงี้ยทิ้งเยอะไม่ต้องเลยตัวเนี้ยตำหนิเต็มที่ก็คือ 15-20% เท่านั้น
ถูกต้องจ้า
นะคุณแม่จ๋าไม่เน้นแบรนด์ย้ำอีกรอบ คุณพี่ถ้าคุณพี่อยากเน้นแบรนด์ทำราคา คุณพี่ขยับไปงานญี่ปุ่นเกาหลีเลย ตัวนี้คือตอบโจทย์ลูกค้าที่
งบ
เอาไวไว้ก่อนขายถูกขายไว
เออ ขายถูกขายไว
ขายถูกขายไวแล้วก็ถ้ายิ่งเอาลูกรีวิวมันถูกลงอีก แต่ถ้าจะเอาลูกใหม่ก็ได้เช่นกัน
ก็ได้
เอาลูกใหม่เปิดตัวใหม่ไปลุ้นได้เลยอุ้ย skinny อันนี้ของแก๊ปนะคะ
ใช่แล้ว
สีเขียวแบบ โนหนึ่งนะ
<laughs>
เขียวแบบว่าแสบตาใส่อยู่ตรงไหนก็เห็น
เขียว ใช่
นะคะ โอ้สู้แดดจริงพ่อค้าแม่ขายตอนนี้คือแบบว่าบางคนนี่คือร้อนแดดบางคนก็คือแบบติดฝนนะคะ
ใช่ใช่
ใครขายลงตลาดไม่ได้ตอนนี้คือลองเปิดตลาดออนไลน์ได้นะ ลองมาไลฟ์สดตอนนี้แบบหลายมันมีช่องทางขายหลายทางนะลูกค้านะ
ใช่
ขายตามแอป
แอป
นู่นแอปนี่โพสต์ขายลงกลุ่มบางคนนี่ไม่ได้มีหน้าร้านนะ ลูกค้าบางคนมานี่คือแบบขายอยู่ในบ้านแล้วแบบว่าโพสต์หน้า Facebook ให้ลูกค้าตามมาคัดที่บ้าน
ถูกต้อง
น้องวีคือเดี๋ยวนี้แบบ
เออเป็นช่องทางที่
ใช่
ค่อนข้างที่จะแบบว่าสะดวกนะคะลูกค้าเออใครที่แบบสู้แดดไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย่เออ
สะดวก ไม่มีค่าที่ ใช นะคะ ขายออนไลน์อยู่บ้านได้ คุณพี่จ๋านะคะ หรือว่าเอาไวๆก็คือลงตลาดเลยเนาะนะคะเอาไวๆก็ลงตลาดเลย
ใช่ ลงตลาด
เอาให้แบบลูกค้ามุงกันเลือกกันเอาหมดวันเดียวอย่างนี้
ถูกต้อง
อุ้ยสีชมพูแรงมาก
อู้เป็นชมพูที่
มันเป็นผ้าลินินด้วย
<laughs> สวยมากเลยอ่ะ
สีชมพูลินินด้วยสวยมาก
เนี่ย
สไตล์แฟชั่นโอ้โห
สวยสวย
เอวยางยืดเอวตะขอเอว smock นะคะ ลูกค้าก็คลาสไซส์มาเลยนะคะคลาสไซส์มาเลยได้ข้อดีก็คือ
นี่
ผ้าใหม่ออกเยอะมากผ้าใหม่แล้วก็ค่อนข้างสะอาดเลยสำหรับป้ายบอนไซ
ผ้าใหม่ลูกค้า ใช่ อาจจะเอาไปซักไปรีดสักหน่อย
ซักรีดหน่อย
นะคะ ใช่
บางคนว่าก็ซักรีดนะคะให้ผ้ามันยิ่งฉ่ำยิ่งสวยนะชีฟองวินเทจมีมาไหมชีฟองวินเทจตอนนี้มันจะเหลือแต่รุ่น
ซักรีดหน่อย
L50 ค่ะพี่ เป็นงานป้ายมังกี้นะ
ใช่เหลือแค่ L50
L50 ป้ายมังกี้อุ้ยคาโก้ ที่เห็นก็คือแดดส่องนะลูกค้าตอนนี้พยายามแบบกางร่มกางอะไรกันเต็มที่เลยแดดแรงมาก
ว้าวสวยอ่ะ <laughs> สู้ชีวิตกันสุด
แอดมินคือไลฟ์กันกลางถนนเลยตอนนี้นะคะใครมาหน้าร้านมาได้เลยนะพรุ่งนี้ยังเปิดบริการอยู่นะแม่
ค่ะ
ใครที่ขายวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะคะรีบใช้ผ้าด่ว่นใช้ด่วนๆเลยอย่างเช่นแบบเดี๋ยวบ่าย
ใช่ใช
2บ่าย 3พี่ลงนัดเช้า 9 โมงคุณพี่มาหน้าโกดังได้เลยนะคะลำลูกกาคลอง
เออ
7 ปทุมธานีกดเล่นๆใน Google Map ก็สบายออเดอร์ก็ได้นะคะยิงตรงมาที่หน้าโกดังมาซื้อหน้าโกดังก็ได้นะคะวันนี้ดูรีวิว
นี่
A07 แล้วถูกใจนะคะ
ค่ะ
ถูกใจจริงๆอยากมาซื้อหน้าโกดังเลยเดี๋ยวตัดแล้วเดี๋ยวไปส่งซักรีดขายตอนบ่ายเลยคุณพี่มาหน้าโกดังได้เลย
<laughs> ใช่แล้ว
มาหน้าโกดังได้เลยอันนี้คือก้นกระสอบแล้วนะลูกค้ามาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะเนี่ยทรงแฟชั่นเอวสม็อกเอวยางยืด
มาเลย เอลสมอสเอยังยืด
นะคะรวมถึงแบบสีเข้มๆรุ่นเนี้ยสีออกแบบสีแนวทำงานเยอะนะ
ใช่
ลูกค้าใครที่อยากได้สีเข้มๆนะที่เคยถามกันมาแบบชอบสีเข้ม
สีเข้มอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ชอบ เพราะว่าขายคนทำงานบางทีสีแรงๆอ่ะสีเขียวสีแดงอ่ะไม่รู้จะไปขายใครนะเน้นสีดำคุณพี่เอา A07 ได้เลยนะบอนไซ BS นะคะตัวย่อ BS
BS
A07
ใช่แล้ว
นะคะแล้วลูกค้าหลายๆคนลูกค้าใหม่นะคะจะสอบถามว่ารหัสสินค้าดูอย่างไรลูกค้า
อ่า
นะคะรหัสสินค้ามันจะเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษแล้วต่อด้วยตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จ้ะ
นะคะจะอยู่ด้านหน้า ชื่อรายการสินค้า
ชื่อรายการใช
อย่างเช่นตัวนี้มีที่น้องแอดมินเขาปักหมุดด้านล่างนะลูกค้านะในคอมเมนต์ด้านล่าง
่ ใช่ใช่ใช่
BSA07 อันนี้ก็คือรหัสสินค้านะคะลูกค้าค่ะเป็นรหัสสินค้าของเขาเลยโอ้โห ม่วงชมพูเขียวเหลืองแสดแดงจริงสีแฟชั่นก็มีให้ลุ้นแล้วก็เน้นๆก็จะเป็นโทนสีดำทำงานทรงสวย่นะ
นี ใช่แล้วจ้ะโอ้
เอวยังยืดบางตัวเป็นเหมือนแบบแนว skinny ด้วยนะ แนว skinny ที่แบบยืดได้ทั้งตัว
อย่างนั้นน่ะจะ
ชอบ
มันจะใส่สบาย
ใส่สบาย
มันยืดหยุ่น
นะคะสาวโรงงานนี่ชอบเลยลุกนั่งสบายนะคะคุณพี่เน้นสีดำนะลูกค้า
ใช่แล้วนี่
A07 ก็ได้ราคาสุดคุ้มอ่ะ
ส 3,800
3,800 นะคะ 3,800 บาทผ้าค่อนข้างใหม่เลยตำหนิเสียต้องซักซ่อมจะอยู่ที่แค่ประมาณ 15% ประมาณนี้
15% ค่ะ
15% ค่ะ ไซส์ประมาณไหนบ้าง ตัวนี้งานจีนนะลูกค้านะงานจากจีน
อืม
ไซส์คละกัน S M L XL แต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะออกเป็นประมาณแบบสาวสาว
เนี่ย ใช่ สาวๆ
สาวสาวตัวเล็กตาน้อยสาวสาวแบบว่า
<laughs>
ไม่อวบไม่อ้วนเอว28 30อย่างเงี้ยได้
ประมาณนั้นใช
อย่างเงี้ย่ได้นะลูกค้านะแกปป้า แนวกีฬาเด้อแม่แบรนด์ก็มีให้ลุ้นแหละบางทีเปิดกระสอบใหม่อาจจะได้สวยกับลูกรีวิวก็ได้นะ
นั่นนะสิ
เอาไปลุ้นกันได้ลูกค้าอย่างที่บอกว่าบอนไซเขาเหมือนเป็นลูกครึ่งลูกควบนะ
ลูกครึ่ง
เขาเป็นลูกครึ่งลูกควบนะเขาไม่ได้ออกเป็นงานผ้าหรือแบบที่มันจีนจ๋านะตัวเนี้ย
ถูกต้องถูกต้อง
สังเกตมาหลายตัวที่พลอยเปิดรีวิวแล้วลูกค้าตัวเนี้ยเป็นลูกครึ่งอ่ะญี่ปุ่นเกาหลีแฟชั่นด้วยผ้าใหม่ด้วยนะมีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะคะลองเปิดใจให้งานป้ายบอนไซดูนะลูกค้าบอนไซนี่คือยืนหนึ่งเลยตอนนี้ลูกค้าติดกันงอมแงมหลายรหัสมากบอนไซตอนนี้ทยอยหมดไปเยอะมาก
ถูกต้อง จริง
BS นะคะหรือว่าถ้าลูกค้าอยากดูรายการอื่นๆของป้ายบอนไซ มีให้ดูได้ทางเว็บไซต์เลยลูกค้า
ใช่ครับ
เว็บไซต์ก็คือ sabuyorder.com sabuyorder.com ภาษาอังกฤษเลยเลือกไปที่
.com อืม
รายการสินค้าของบอนไซ
ยูนิโค
นะคะอันนี้ก็ของ Uniqlo
นี่จ้า สกินนี
skinny ของ Uniqlo นะคะซึ่งปกติแล้วถ้างานจีนนะไม่มีหลุดแบรนด์เลยลูกค้าเชื่อไหมแล้วผ้าเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งนะคะแต่ว่าบอนไซเนี่ยคืองานสวยโอเคเลย
่ งานสวยงานแบบ
นะคะงานสวยงานโอเคเลยลูกครึ่งญี่ปุ่นลูกครึ่งเกาหลีเอาแฟชั่นด้วย
ใช่จ้ะ
เอาลุ้นแบรนด์ด้วยผ้าใหม่ด้วยนะคะล่างๆก็จะเป็นแนวแบบแฟชั่นนะมีความแฟชั่นขึ้นมาด้วยนะ
เออ
cotton ฝ้าย cotton ยีนแนว skinny กางเกงทำงานลูกค้า
กางเกงติดคาโก้อะไรอย่างนี้
A07 มี cargo มีอะไรด้วย
ใช่
3,800 บาทเท่านั้น
ราคาดีมาก
นะคะเดี๋ยววันนี้รีวิวคร่าวๆประมาณนี้สำหรับ A07 ลูกค้านะคะเดี๋ยวมีไลฟ์ตัวไหนต่อลูกค้ารอติดตามในไลฟ์ถัดไปนะคะต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยน่อุปกรณ์เซ็ต
ใช่ ใช่จ้ะ ใช สถาน
กระสอบรหัสใหม่แล้วเดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์ถัดไปนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
อ่า ค่ะ สวัสดีค่ะ